หนูชื่ออะไรครับ หนูมาจากไหนครับ ใครเอาหนูมาปล่อยไว้ครับ ฮะ ชื่ออะไรครับ เอ้ยทางไข่เน่าให้เห็นด้วยเอ้ยชื่ออะไรครับ เร็ว ชื่ออะไรครับฮะ อาถางไข่ให้ทำไมโอ้โหเอาขี้ตาออก หลงมาจากไหนครับ น้องหลงมาจากไหน ฮะ น้องมาอยู่ที่นี่ได้ไง ไม่ต้องมายิ้มหวานใส่ยายเลย ไม่ต้องมายิ้มหวานใส่ยายเลยได้กินตูดไก่ยิ้มหวานเลยนะเรานะ นะเรานะอื้อหือทำตาปลื้มปริ่ม ไอชื่ออะไรครับ ฮะ ไม่ต้องมายิ้มหวานเลยไม่ต้องมายิ้มหวานเลย ใครเอามาทิ้งไว้วะเนี่ย มาจากไหนเนี่ย มาจากไหน ไหนดูดิมาจากไหน หนูมาจากไหน กระจูเน่าอีกแล้ว แดกยาก็ยังเน่า เอาแล้วขาหายไปไหนข้างนึง เอาอะไรวะ ขาหายไปไหนวะ อะไรวะ ลูกชายล่ะ ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะ ที่เอ็นดูหนูบ้าน ได้กินตูดไก่แล้วค่ะยิ้มหวานเลยนะเรานะ เอ๊ะทำตากุ้มกลิ่ม ยิ้มหวานเลยนะ ตูดไก่สีไม้ โชว์ยิ้มเลยนะ โชว์ยิ้มเลย ไอ้บักบานเอ้ย